อยู่ที่อำเภอเชียงขวัญนะครับ ตรงนี้เขาเรียกบ้านคุยขนวนนะนายยอดไม่ลงอ่ะ
เดี๋ยวตรงนี้มันลึกไปเดี๋ยวผมไปลง
โอ้โห
แล้วยอดขาไม่ถึง
ตายแล้ว
ได้ดูปลาไหลด้วยมันลื่นออก
น้ำไม่ลดครับ น้ำเพิ่มนะครับน้ำเพิ่มขึ้น
ครัวครับไม่ป่วยไม่เด็กนอนไม่ได้อาศัยเพื่อนบ้านฝั่งนู้น
มันชื่ออะไรก็ไม่รู้กี่ตัวค่ะ
สี่ตัว
อยากได้เหรอ
อยากได้
อยากได้
แน่ตำรวจเห็นนี่ก็จับเลยนะ
เพราะอะไรพี่ เพราะอะไร
รู้ไหมเขาจับเพราะอะไร
ไม่รู้ละ
เนี่ยไม้พยุง
อืม
ถ้าไม่นี่ก็ไปว่าได้
อ่าถ้าไม่มีไม้ไปไม่ได้เอามา อ่า นี่จากมูลที่ร่วมกตัญญูนะ ยายนะ ของอยู่นี่เยอะ นี่ขนมอยู่โลก ยายก็แกะเด้อนี่แกะสิ
ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ด
อืมแกะออกก็ดึงปึ๊บออกเลยเด้อ
จ้า
ยายทานข้าวหวานยัง ยัง อ่า นี่แกะมาปุ๊บจะเป็นอย่างนี้ นี่เราก็ฉีกฟ้าบเห็นไหมนี่ขนมก็เป็นอย่างนี้เลย นี่คุณยายเอ้ย อ่า คุณยายลองทานดูหนึ่งคำอ่าแซ่บบอแซ่บ
น้ำตาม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 ติดคอ
เขาไม่เท่าไหร่ติดแค่วกูเองอ่ะน้ำโอเค นี่เงินหนึ่งพันบาทนะมอบให้ยายนะ เก็บไว้ซื้อของที่จำเป็นเด้อ
จ้า
จ้า
ให้กินร้อยเท่าพัดเท่าเด้อ
สาธุยาย
รวยกว่าเขา
โอ้สาธุกินน้ำกับยายปิดบ้าน
อยู่กับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับก็จะมอบทั้งถุงยังชีพ มอบทั้งเงินนะครับเยียวยาอยู่กับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับก็จะมอบทั้งถุงยังชีพ มอบทั้งเงินนะครับเยียวยาเด็กก็จะได้ค่าขนมคนละหนึ่งใบแดงนะครับหนึ่งใบแดงใช่ไหม
อ่าของขวัญให้พ่อแม่นะ
ไม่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 ใช่
พันบาทนะครับ
อ่าหนึ่งพันบาท
มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ
หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งใบเทา
โอเคอ่านี่หนึ่งพันบาท
ชมอยู่ขอนแก่นขอบคุณครับ
จะมีใครมาช่วย
มีใครเข้ามามั่งหรือยัง
ก็มีค่ะ
มีบ้าง เคยได้เงินไหม
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ แล้ว วันนี้รู้สึกยังไง
ตรงนี้นะครับ
รู้สึกดีใจ
นับหนึ่งสอง
มากเนาะ
ขออีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
มันมันสำคัญกับเรายังไง ขอขออนุญาตประทานโทษสำหรับเงินนะ
เราก็ไม่มีใช่ไหมคะ
อืม
คือว่า ต่อชีวิตค่ะ
อืมคำนี้ดีมากนะครับ ไว้ต่อชีวิต
ต่อต่อชีวิตได้มากเลย
อืม
หนึ่งพันเนี่ยคิดว่ามันสามารถอยู่ได้กี่วันสำหรับเราในช่วงน้ำท่วมอะครับ
ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ซื้อค่ะ
ไม่จำเป็นก็ไม่ซื้อ ก็จำเป็นก็ต้องซื้อเนาะอืม
ค่ะพวกเครื่องครัวอะไรนี้
อืม แต่ในนี้มีนะถุงยางชีพก็จะมีน้ำปงน้ำปลา
ก็ซื้อ
น้ำมันอะไรมี อันนี้อันนี้ก็คือ
เอาลองลองขึ้นค่ะ
เขาปลูกผักที่ไว้สามารถทานได้นะฮะ
ค่ะ
ก็มีต้นหอมผักชี หัวละพา
ค่ะ
หนุนสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ
เออมันไกลไกลหม้อหม้อแกง
อ่าจากมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับ
ค่ะ
โดยท่านประธานมูลที่ร่วมกตัญญูท่านผู้จัดการมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับคุณรัตนาสุนทรคุณรุ่งเรือง อ่า รับไป น้ำเฟซบุ๊กติดยัง
เข้ามาแล้วครับเฟซบุ๊กอยู่ครับ
อืม
TikTok เข้ามาแล้วครับ
โอ้ขอบคุณมากค่ะพี่
แต่หายไปเยอะครับแป๊บนึง
โอเค
รอเครื่องมันดับ
พี่ท็อปก็จะมอบเงินให้หนึ่งพัน
อ่าเงินหนึ่งพันบาทนะ แต่ละครอบครัวลูก
หนึ่งใบเทานะครับหนึ่งใบเทา
เห็นไหมครับเห็นไหม
ดูนะครับเห็นไหมครับว่าเงินมันคือ
เขาจะดีใจเขาจะแบบเห็นไหมถ้าได้เงินเนี่ย
อ่าไม่แน่ใจอำเภอเลย
นั่นนะงานตลาดพวกอะไรไปทุกปี
อันนี้อันนี้นะ
เสียงค่ะ
อำเภอเชียงขวัญครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ตกลงร้องหรือทางว้าวนี่
ไปไปลากถอยหลังไปนิดลูกไปลากถอยหลังให้
เหยียบพี่ก็
บักเขียบ
สำหรับบ้านเชียงขวัญนะครับ บ้านใดมีน้อยหนา
แต่ต้องลุ้นว่าปีนี้จะได้กินไม่ได้กิน
พิเศษนิดนึงนะจะรีบไปหา
นี่ครับ ตอนนี้พี่บินอยู่ในพื้นที่แล้วนะครับ
มันเล็กเกินไป
วันนี้มาในรูปแบบใส่แว่นสีใหญ่
ลูกไปไหนอะลูกไปไหนหมด
ดีและถูกนะ
บ้านเรียก
เออนะครับส่งกำลังใจให้ทุกท่านขอบคุณครับ
อ๋อ อ่านี่นะจากลูกกตัญญูนะ
กำลังใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ถุงยังชีพจากมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับเงินหนึ่งพันบาทจากพี่
นะครับ
อ่า
บินบรรลือฤทธิ์นะครับ
บาทนะเก็บไว้นะไปซื้อยามจำเป็นเด้อ
ถุงยังชีพ
แก๊สโอเค
จากมูลนิธิร่วมกตัญญูนะลูก
แล้วมีใครอยู่กับบ้านหนูอ่ะ
เอาวางก่อน
ไม่มีใครเลยเหรอ
อันนี้วางไว้ก่อน
หรือว่าเอาไปปีนเอาไปได้ไม่ได้ไหมอ่ะแล้วใครพ่อกับแม่หนูอยู่
เอาวางไว้ก่อนลูก
อยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่
อยู่ทั้งพ่อทั้งแม่เขานั่นล่ะ
อ๋ออันนี้ไปฝากพ่อกับแม่เราอ่า
อันนี้ของน้องครับอืมอันนี้ให้พ่อกับแม่แล้ว
อ่าขนม อันนี้ให้เราสองร้อย.